แล้วนะครับ
แม่นบ่ดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
โอ้สุดๆเลยครับ
อ๋อห่างจากเมียนี่ดีใจเหรอ
สุดเลยเนาะ พี่อิวดูแลดีไหมคะพี่อิวดูแลดีไหม
โอ้ take care ดีมากเลยครับ
แม่นบ่อันนี้หน้าม้าไหม
เมาหน้ามากนะครับมันจะไปบินเมื่อเนี่ย
บินตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิครับ
มาจากบ้านอะไรนะ
คลองขลุงครับอำเภอคลองขลุง
เหรอ
ตำบลบางไทรครับ
โอเคอันนี้เด้
อันนี้โคราชครับ
โคราชเนาะดีใจไหมคะดีใจ
ดีใจครับ
ดีใจหลาย
ครับดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
ดีใจเฮ็ดใจเฮ็ดแตนเลยครับ
<laughs> สิบ่คิดฮอดเมียบ่
บ่คือฮอดกับสิอดเอา
โอ้ยเว้าคืออีหลีอันนี้เด้ คิดฮอดเมียไหมมีเมียไหมนี่
มีครับ
มีอยู่
มีลูกมีเมียครับคิดถึงอยู่ครับ
โอ้ จะคิดถึงอยู่
คิดถึงครับ
คิดถึงอยู่เนาะ
โทรหาทุกวันครับ
อ๋อโทรหาทุกวันเนาะ อดเอาเด้อไปทำงานน่ะ ผู้ใดโทรเขามายังบ่ทันได้รับเด้ออันนี้เด้มาแต่บ้านใดก่อน
แต่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอ้ยหนาใหญ่ๆผู้เอากล่องมันใหญ่เนาะดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจอยู่เขินครับผมเขินกล้อง
ดีใจสิ โอ้ยคนเยอะแยะอายทำไม
เขินมาเขินตากล้องเ
เขินตากล้องผู้น่ะนักข่าวผู้น่ะช่อง 000เอาอันนี้เด้ไอ้มาแต่จังหวัดใดเจ้า
โคราชครับ
โคราชบ้านใด
ชุมพวง
บ้านยังเกาะ
ชุมพวง
ชุมพวงดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจอยู่ครับ
บ่เจ้าคือบ่อยากเบิ่งกล้องปานใดนี่อายบ่
อายเดี๋ยวเมียดีกว่า
โอ้ยบ่เทื่อ
อ่อนไปหาเมียคนสิยาก
แม่นบ่
เมียคนสิยาก
เมียสิยากเจ้าบ่ยากบ่เมียเจ้า
ยากคือกัน
แม่นบ่โอ้ยอันนี้เด้ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจเนาะมาแต่จังหวัดใดก่อน
สกลนครครับ
บ่อำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเนาะจักเดือนนี่ได้บินนี่
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะแม่นบ่โอเคบ่พี่อยู่ตัวบ่ตัวไปบ่นี่
บ่ครับ
บ่เนาะได้บินอีหลีเนาะมาสนามบินอีหลีเนาะเขาเจ้าถามว่าสิล่ะพี่ส่งคนไปจริงไหมคะว่าซั่นจริงบ่นี่
จริงครับ
จริงครับอีหลีเนาะบ่ได้ตัว
ครับ
บินจริงนะคะพุ่นน่ะหน้ามาเต็มอยู่อาญะ ไปอีกก่อนไปอีกก่อน อันนี้ได้ดีใจบ่อ่อนอัวเขาอีหลีว่ามื้อนี้เขามาอยู่เนี่ย อะ
ดีใจน้อยนึงครับ
ดีใจเบ้าไปหยังคือวางซั่นกินฮอดลูกกับเมียบ่
มีอะไรนะครับ
เป็นหนี้หลายบ่
ค่าหัวหลายครับ
คันเขาใส่ไปแบกเล็กสีเฮ็ดได้บ่
ได้ครับ
ได้สู้ตายเด้ออันนี้เด้
ครับ
ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจเปลี่ยนใจบ่ เปลี่ยนใจบ่บ่เปลี่ยน คันเขาใส่ไปเฮ็ดงานก็อดทนเด้อใส่ไปเฮ็ดงานยกเล็กแบกเล็กก็ยกให้มันได้โอเคพุ่นเด้
ยกโป้อย่างเดียวครับ
ยกโปอย่างเดียว พุ่นแล้ว อันนี้ได้ดีใจบ่โอ้ยคือแคบแต่ว่าสู
ดีใจครับ
เห็นซองแต่หน้าบัดนี้ อันแถวมันแคบด้วยจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะผู้สาวเดี๋ยวเบิ่งผู้สาวงาม
ครับ ที่เห็นหน้าลูกครับ
คิดเห็นหน้าลูกเนาะอันนี้ได้ดีใจบ่
ดีใจครับ
ดีใจบักหลายเนาะจักเดือนเฮือสมัครกับพี่อยู่2 เดือนนี่ล่ะเนาะประมาณ2 เดือนได้บินอีหลีเนาะมาสอบแล้วก็ได้บิน ส่งข่าวในเด้อล่ะโอ้อันนี้เราบอกโทรศัพท์อยู่ อันนี้ได้ดีใจบ่ไอ้ เจ้าหันหน้ามาใส่กล่อง มาแต่จังหวัดใดก่อน
ขอนแก่น
ขอนแก่นอำเภอหยัง
โนนศิลา
โนนศิลาดีใจบ่ ดีใจเนาะได้บินแล้วเนาะ ไปสู่เพื่อลูกเพื่อเมียเด้อโอเค ไอ้เด้มาสัมผัสดูได้เลขตัวใดก่อนบอกไม่ดู หมู่บ้านนี่อีหยังเกาะ742บ่
942
42เออ942ว่าซั่นเราว่า
มือขึ้นยังเติม เลขผู้นาคดอกเพิ่นให้
แม่นบ่
พอเพิ่นไปทำวัดน้ำเพิ่น
เออ 942ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
เออดีใจบ่นี่มื้อนี้สิได้บิน
ดีใจเยอะครับผม
อ๋อหลายจักเดือนแล้ว
ไม่เหยียบ2 เดือนแล้วครับวันที่8เนี่ยพ่อ2
2 เดือนเนาะ
เดือน
เออ2 เดือนพอดีแม่นบ่โอเคอันนี้เด้ ดีใจบ่อันนี้มาแต่จังหวัดใดนี่
มาจากนครราชสีมาครับ
โอ้คนโคราชคือหลายแท้เหรอ
บ่ครับผม
แม่นบ่ โทรหาลูกหาเมียอย่าให้แบตโทรศัพท์เบิดเด้อเข้าใจบ่
ครับ
อันนี้เด้มาแต่จังหวัดใดนี่
โอไทยครับ
สุเอาแล้วฟังภาษาอีสานออกไหมนี่
ออกครับ
ออกอยู่เนาะเออซ้อมไว้เด้อ
ครับ
พูดแล้ว
ทำไมฟังออก
เอาอันนี้เด้มาแต่จังหวัดใดโอ้กล่องใกล้ๆพุ่นน่ะเห็นแต่หน่วยตา มาแต่จังหวัดใดก่อนเชียงรายฟังภาษาอีสานออกไหมออกอยู่เนาะซ้อมไว้ฟังไว้เด้อเผื่อได้กิ๊กได้ก๊อกคนอีสานเนาะ
ออก
ดีใจไหมได้บินแล้วนี่
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะโอ้เพื่อลูกเพื่อเมียเนาะ เอออันนี้เด้เป็นหยังหูมันไม่อีหยังเด่นคือหลายแท้ใส่อีหยังนี่ เขาเอิ้นไว้อีหยังนี่ระเบิดหูบ่ มันจะบ่ไปเกี่ยวได้เขาเจ้าบ่เฮ็ดงานน่ะโอ้
ถอดได้ครับ
ไปเฮ็ดงานหยัง
ไอ้ลงชุบครับ
ลงชุบเด้อตั้งใจเฮ็ดงานเด้อให้ได้เงินมาหลายๆบ่แม่นว่าไปฮอดว่าพี่อิ๋วผมอยู่บ่ได้บ่ได้เด้
แล้วเนาะ
เสียชื่อคนส่งเด้บ่ได้บ่ได้โอ้ตั้งใจเฮ็ดงานมีหยังก็ส่งข่าวมาเด้อ
ครับผม
เออโอเคอันนี้เด้
นี่โคราชที่กันครับ
เอาบ่โคราชบ้านหยัง
อยู่ประเทศ
ปะไทยยางเขาเจ้าพายางแล้ว
เจ้าชวนแต่เราคุยแล้วสิได้ย่าง
เอามันแคบเห็นบ่เนี่ยน่ะ
เอาคุยเบิดแนวใดสิคือ
แม่นบ่เจ้าอยู่จังหวัดใดคอยสัมผัสเจ้านี่ก่อนเอา
อยู่อุดร
บ้านใด
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองบ่อำเภอเมืองดีใจบ่
บ้านเจ้าหั่นล่ะ
ใกล้ๆบ้านข่อยเนาะดีใจบ่อ้ายได้บินแล้ว
ดีใจตัว
แม่นบ่เจ้าซื้อเลขตัวใดข่อยถามได้
นะ
เจ้าซื้อเลขตัวใด
ซื้อเลข58
58โอ้เออลองเบิ่ง
เจ้าบ่ซื้อนำไปเจ้าสิว่าพ่อใหญ่นั่นบอกบ่ซื้อ
เออแม่นบ่อันนี้เด้พี่อยู่จังหวัดใดนี่
อยู่โคราชครับ
โคราชอีกแล้วป้าคนโคราชหลายเด้นี่รอบนี่บ้านอะไรนะโคราชน่ะ
บ้าน อำเภอหนองมากครับ
หนองบุญมากว้าดีใจไหมพี่
ดีใจครับ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
53
53เนาะ
ว่าเศร้าหาหนึ่งถามหมู่บ้าน
เออฝากไว้ธนาคารอันนี้เด้ ดีใจบ่
ดีใจเยอะครับ
ดีใจอยู่เนาะเออได้บินอีหลีเนาะ
ถามเราอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่20เท่าไหร่ โอ้25บ่
เรียกมาท่านมาแต่แล้ว
ก็จะอยากหัว
โอ้ไม่หยังเนาะบัดนี้เอาให้เขาเจ้าได้เอาให้เขาเจ้าได้ แม่นบ่ พี่อยู่จังหวัดอะไร พี่สนใจหนูหน่อย
ครับ
อุตรดิตถ์บ่พี่ฟังภาษาอีสานออกไหม
ออกครับ
ออกเหรอดีใจไหมได้บินแล้ว
ดีใจมาก
บ่อย่าให้แบตโทรศัพท์หมดเด้อเวลาถึงไต้หวันนะ <laughs> อันนี้เด้พี่อยู่จังหวัดอะไร
อุดรครับ
อุดรเอาอุดรบ้านยัง
แถวบ้าน
โอ้นี่คนอุดรหน้าตาดีเหมือนกันหมดเลยเนาะผู้เด้ เต้เขาโก อันนี้เด้อยู่จังหวัดอะไร
สกลครับ
สกลเนาะเออถามไปแล้วดีใจไหมคะ
ใจครับ
ระวังพ่อใหญ่คำพองจะพาไปเล่นไฮโลเด้อ
บ่ได้มากัน หาตึกตะปา
ไปหาตึกแต่ป่าว่าสันเพิ่นว่า
หาตึกปลา
อันนี้จะเป็นชุดก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะคะ
ตั้งนาน
บินเยอะมากค่ะ ผู้ใดสนใจก็ฝากลงทะเบียนมาเด้อ มันสิเต็มก่อน รับอีก100 คน เจ้าบอกพี่น้องจะมาสมัครน้ำข่อยโลด
แต่อยู่หม้องได้มันเหยียบเล็บกันเนาะปาน
โอ้ยเขาห้องพักบักใหญ่หนึ่งเออ ห้องพักเขาเจ้าเต็มอยู่
แสดงว่าสิเลี้ยงงานอยู่พูดครับ
แมนเขาสิเลงโอ เขาสิเลง